สวัสดีค่ะ พบกับการพูดคุยสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองมาก แล้วก็มีความขัดแย้งในตัวเองอยู่พอสมควรเลยค่ะ คือเรื่องเศรษฐกิจใน สปป.ลาว คือด้านหนึ่งเนี่ย ข้อมูลจากทางภาครัฐช่วงหลังๆ ดูเหมือนจะส่งสัญญาณบวกนะคะ มีรายงานว่าตัวเลขเศรษฐกิจดีขึ้น อย่างอัตราเงินเฟ้อที่บอกว่าลดลงเหลือราวๆ 10% จากปีก่อนที่สูงกว่า 20% นู่นน่ะ แล้วก็มีเรื่องเงินสำรองระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้น GDP ก็มีแนวโน้มโตขึ้น แต่ภาพที่มันสวนทางกันมากๆ เลยก็คือสิ่งที่พี่น้องชาวลาวเขากำลังเจออยู่จริงๆ คือค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลง อ่อนลงเรื่อยๆ เลยค่ะ อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2025 นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนอ้างอิงจากธนาคารการค้าต่างประเทศลาวเนี่ย พุ่งไปแตะระดับสูงสุดในรอบปีเลยที่ 687.53 กีบต่อ 1 บาทไทย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ แล้วนะคะ แบบนี้มันกระทบปากท้องเลย
ใช่เลยครับ คือการอ่อนค่าของเงินกีบในระดับนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจลาวเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าสูงมาก โดยเฉพาะพวกสินค้าอุปโภคบริโภค ปัจจัยการผลิตต่างๆ ส่วนใหญ่ก็นำเข้าจากไทยนี่แหละครับ พอเงินกีบอ่อนลงเยอะขนาดนี้ ราคาสินค้านำเข้าแทบทุกอย่างมันก็แพงขึ้นตามไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ของใช้ ยา หรือแม้แต่พลังงาน มันก็เลยผลักให้ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นเร็วมาก แล้วก็ไปกระทบกำลังซื้อของคน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รายได้น้อย หรือมีรายได้ประจำ อันนี้กระทบหนักเลยครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ความรู้สึกของคนมันสวนทางกับตัวเลขที่รายงานออกมา
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นกันดีกว่าค่ะ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินกีบกันแน่ อะไรคือปัจจัยจริงๆ ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วความรู้สึกมุมมองของประชาชนจริงๆ เขาเป็นยังไงกันบ้าง โดยอิงจากข้อมูลแล้วก็เสียงสะท้อนที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะคะ ประเด็นแรกเลยที่ต้องคุยกันคือความต่างที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างภาพจากสถิติที่ทางการเขาบอก กับความจริงข้างถนนที่คนทั่วไปเขาสัมผัสได้ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะ ว่าช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2025 เนี่ย ธนาคารแห่ง สปป.ลาว เขาออกรายงานที่เน้นเรื่องความสำเร็จในการจัดการเศรษฐกิจ ตัวเลขต่างๆ ก็ดูดีขึ้น
ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ คือปฏิกิริยาจากภาคประชาชนต่อรายงานฉบับนั้น คือมันไม่ใช่แค่ไม่เชื่อธรรมดานะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างที่ใหญ่มาก ในการรับรู้ ในความรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่กันคนละโลกเลย ข้อมูลที่มันดูดีในกระดาษเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เงินในกระเป๋าของเขามีค่ามากขึ้นจริงๆ นะครับ ความคิดเห็นต่างๆ ที่เห็นในโลกออนไลน์นี้สะท้อนชัดเจนมาก มีคนตั้งคำถามแรงๆ เลยประมาณว่า ไหนใครบอกเงินเฟ้อลดเหลือ 5% ช่วยลืมตาดูด้วย หรือแบบอัตราแลกเปลี่ยนนอกระบบไป 69 5 ถึง 700 แล้ว ยังมีหน้ามาบอกเงินเฟ้อลด อะไรทำนองนี้ครับ นี่มันเป็นสัญญาณของความไม่ไว้วางใจที่ก่อตัวขึ้นมาชัดเจนเลย
ใจตามไปด้วยเลยนะคะ หรือความรู้สึกท้อแท้ที่ว่าเห็นแล้วก็เหนื่อยกับเศรษฐกิจบ้านเมือง ไปจนถึงเสียงที่สะท้อนความลำบากจริง ๆ ว่า ประชาชนจะตายอยู่แล้ว ค่าข้าว ค่าอาหาร ค่าน้ำมันรถ ปรับขึ้นทุกวัน นี่คือความจริงที่มันกระทบชีวิตประจำวันของผู้คนจริง ๆ ค่ะ
ครับ ความยากลำบากในชีวิตประจำวันพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจลาวที่สะสมมานานแล้ว ปัญหาใหญ่อันแรกเลยก็คือ ภาระหนี้ต่างประเทศที่สูงมาก แล้วส่วนใหญ่ดันเป็นหนี้สกุลดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้พอมูลค่าเงินกีบมันอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ย ภาระหนี้ที่ต้องจ่ายคืนเป็นดอลลาร์มันก็พอกพูนขึ้นมหาศาลเลย โดยอัตโนมัติเหมือนโดนซ้ำเข้าไปอีก
การที่หนี้ส่วนใหญ่เป็นดอลลาร์เนี่ยค่ะ มันสร้างแรงกดดันต่อค่าเงินกีบในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ นอกเหนือจากตอนที่ต้องจ่ายคืนหนี้ก้อนใหญ่ๆ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแรงกดดันมันมีอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าทั้งรัฐบาล ทั้งภาคธุรกิจ ก็ต้องพยายามหาเงินดอลลาร์มาสำรองไว้ เพื่อจ่ายหนี้ตามกำหนด และก็ต้องใช้ดอลลาร์นำเข้าสินค้าจำเป็นอย่างต่อเนื่องด้วย พอความต้องการดอลลาร์มันสูง แต่รายรับที่เป็นดอลลาร์มันมีจำกัด หรือบางส่วนก็รั่วไหลออกไปอีกเนี่ย ค่าเงินกีบมันก็เลยถูกกดดันให้อ่อนค่าลงเรื่อยๆ ในตลาด นอกจากนั้นเนี่ย อีกปัญหาที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เรื่องรายได้จากการส่งออก โดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งจริงๆ ควรจะเป็นแหล่งเงินตราต่างประเทศที่สำคัญเลย กลับมีปัญหาเรื่องเงินรั่วไหล คือเงินมันไม่ได้ถูกนำกลับเข้ามาในระบบเศรษฐกิจของประเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรจะเป็น มันก็เลยทำให้ขาดแคลนเงินสกุลหลักๆ ที่จะมาช่วยพยุงค่าเงินกีบไว้นะครับ
เรื่องเงินรั่วไหลนี่พอจะขยายความได้ไหมคะว่า เอ๊ะ มันหายไปทางไหน หรือทำไมมันไม่กลับเข้าระบบเท่าที่ควร
ครับ ประเด็นนี้ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็อาจจะอ่อนไหวนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพูดโดยรวมๆก็อาจจะเกิดจากการที่ผู้ส่งออกเอง ไม่ได้นำรายได้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศ กลับเข้ามาแลกเป็นเงินกีบตามระเบียบที่กำหนดไว้ อาจจะมีการพักเงินไว้ต่างประเทศ หรืออาจจะมีช่องโหว่ในการกำกับดูแล ที่ทำให้เงินส่วนนี้มันไม่ได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเท่าที่ควรจะเป็น พอรวมกับข้อจำกัดของภาครัฐเอง ในการจะใช้นโยบายการเงินการคลัง เข้ามาแทรกแซงอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะตลาดการเงินภายในก็อาจจะยังไม่แข็งแรงพอ มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันเปราะบางเข้าไปอีกทีนี้ ทีนี้ถ้าเรามองออกไปนอกประเทศ ปัจจัยภายนอกมันก็เข้ามาซ้ำเติมอีกนะครับ ทั้งการที่เงินดอลลาร์สหรัฐเองก็แข็งค่าขึ้นทั่วโลกเลย อันนี้ก็ทำให้ภาระหนี้แพงขึ้น นำเข้าก็แพงขึ้นไปอีก แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าสำคัญสำคัญอาจจะชะลอตัวลง อันนี้ก็กระทบการส่งออกของลาวเหมือนกัน รวมถึงความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกด้วย ทั้งหมดนี้มันเหมือนมารุมเร้าเศรษฐกิจลาว ซึ่งก็พึ่งพาปัจจัยภายนอกอยู่เยอะพอสมควรครับ
ฟังดูเหมือนเป็นปัญหาที่ซ้อนกันหลายชั้นมากๆเลยนะคะ แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในวงการเงินหรือเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันจริงๆ ตั้งแต่ค่ากับข้าว ค่าเดินทาง ไปจนถึงความหวังความฝันของผู้คนเลย คือไม่ว่าตัวเลขสถิติจะบอกว่าดีขึ้นยังไง แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่าชีวิตมันยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยากมากๆเลยนะคะ ที่จะเชื่อว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวจริงๆ
ถูกต้องเลยครับ และนั่นก็นำเราไปสู่ประเด็นที่อาจจะสำคัญ แล้วก็แก้ไขยากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นคือวิกฤตศรัทธาครับ วิกฤตความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อภาครัฐ ต่อกลไกการบริหารประเทศ จากเสียงสะท้อนต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความไม่พอใจเรื่องค่าเงินแพง ของแพง แต่มันลามไปถึงความไม่เชื่อมั่นในความสามารถ ความตั้งใจ แล้วก็ความโปร่งใสของผู้มีอำนาจในการแก้ปัญหาด้วยครับ
และวิกฤตศรัทธาที่ว่านี้ค่ะ มันแสดงออกมาในรูปแบบไหนบ้างคะ จากที่เราเห็นในข้อมูล
ชัดเจนเลยครับ ผ่านความรู้สึกสิ้นหวัง แล้วก็คำวิจารณ์ที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับ มีความรู้สึกว่าความพยายามแก้ปัญหาที่ผ่านมา มันเหมือนล้มเหลวซ้ำๆ อย่างที่มีคนบอกว่า แก้ไขมาหลายครั้งไม่เห็นสำเร็จสักครั้ง หรือได้ยินมานานว่าจะครอบคลุม แต่ค่าเงินก็ยังเพิ่มไม่ลดเลย ความรู้สึกแบบนี้มันบั่นทอนความหวังมากๆครับ แล้วก็ทำให้คนเริ่มคิดว่าปัญหามันอาจจะเกินแก้แล้วหรือเปล่าภายใต้ระบบที่เป็นอยู่
นอกจากความรู้สึกว่าแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว ยังมีการตั้งคำถามไปถึงเรื่องความสามารถของผู้บริหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีความคิดเห็นที่สะท้อนความกังขาเรื่องนี้ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน เช่น มองว่าผู้บริหารอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจในกลไกเศรษฐกิจสมัยใหม่ หรืออาจจะยังยึดติดกับแนวคิดเดิมๆที่อาจจะไม่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว อย่างความเห็นที่เปรียบเปรยว่า ประเทศเราไม่ได้เรียนมาแก้วิกฤต แต่เรียนทฤษฎีมาร์กซ์เลนินมาเล่าเรื่องชื่นชม อันนี้ถึงจะฟังดูแรงนะครับ แต่มันก็สะท้อนความคับข้องใจลึกๆของผู้คนได้เหมือนกัน
และอีกประเด็นที่มักจะถูกพูดถึงคู่กันไปเสมอเลย คือเรื่องที่อ่อนไหวมากๆ อย่างเรื่องคอร์รัปชัน ระบบพวกพ้อง มีเสียงสะท้อนเรื่องนี้ออกมายังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้ถูกเชื่อมโยงโดยตรงกับปัญหาเศรษฐกิจเลยนะครับ มีความเห็นที่ชี้ไปว่า มาตรการต่างๆ ที่ออกมา อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะมันติดขัดเรื่องเครือข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน หรือระบบอุปถัมภ์ อย่างเช่นความเห็นที่ว่า มีสายพัวพันเครือญาติ พวกพ้อง หรือความรู้สึกว่ามีคนบางกลุ่มฉวยโอกาส เก็งกำไรจากความเดือดร้อนของประชาชน โดยอาศัยสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ หรือการวิจารณ์ระบบการแต่งตั้งว่า เล่นพรรคเล่นพวก ลูกเจ้าหลานนาย คือความรู้สึกว่ามันมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น ควบคู่ไปกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจนี่แหละครับ ที่มันกัดเซาะความไว้วางใจได้รุนแรงที่สุดเลย
ท่ามกลางความรู้สึกที่มันผสมปนเปกันไปหมดเลยนะคะ ทั้งลำบาก ทั้งไม่เชื่อมั่น ทั้งคับข้องใจ ก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องหาทางออกที่ฟังดูอาจจะสุดโต่งนิดนึง แต่ก็น่าสนใจมากๆ คือการเสนอให้เลิกใช้เงินกีบไปเลย
ใช่ครับ ข้อเสนอให้หันไปใช้เงินบาท หรือบางทีก็พูดถึงเงินดอลลาร์แทนเงินกีบไปเลยเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่น่าพิจารณามากครับ ในทางเทคนิคเศรษฐศาสตร์ เขาเรียก dollarization หรือถ้าใช้เงินบาทก็ bahtization ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ในบริบทของลาวตอนนี้ สิ่งที่มันสะท้อนออกมาดัง ๆ เลยก็คือ การที่ประชาชนอาจจะรู้สึกหมดศรัทธาในสกุลเงินของตัวเองไปแล้ว พวกเขารู้สึกว่าเงินกีบมันไม่สามารถทำหน้าที่พื้นฐานของเงินได้ดีพอ ทั้งการเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนที่มั่นคง หรือการรักษามูลค่า เขาก็เลยมองหาสิ่งที่มันมั่นคงกว่า ถึงแม้ต้องแลกกับอำนาจอธิปไตยทางการเงินบางส่วนไปก็ตาม อันนี้เป็นสัญญาณของวิกฤตศรัทธาที่รุนแรงมากนะครับ
แต่ก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ที่พยายามจะหาทางสู้ต่อจากข้างใน คือยังมีเสียงเรียกร้องให้คนลาวหันมาร่วมมือกัน อย่างความเห็นที่ว่า คนลาวทุกคนต้องถือครองเงินกีบให้มากขึ้น ควบคุมเงินตราต่างประเทศ ส่งเสริมการใช้สินค้าภายในประเทศ อันนี้ก็แสดงว่ายังมีความหวัง หรือแนวคิดที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะทิ้งเงินกีบไปเลย
ครับ เป็นมุมมองที่สำคัญมากครับ มันแสดงให้เห็นว่ายังมีความพยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์จากภายในอยู่ แต่คำถามสำคัญก็คือ แนวทางเหล่านี้มันจะเพียงพอหรือเปล่า ท่ามกลางปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ แล้วก็วิกฤตศรัทธาที่กำลังบั่นทอนความร่วมมือร่วมใจกันอยู่
ค่ะ เราก็ได้สำรวจแง่มุมต่างๆ ของสถานการณ์ค่าเงินกีบในลาวกันมาพอสมควรแล้วนะคะ สรุปก็คือว่า แกนกลางของเรื่องนี้มันคือความขัดแย้งที่รุนแรงมาก ระหว่างภาพเศรษฐกิจที่ภาครัฐนำเสนอ กับความจริงอันเจ็บปวดที่ประชาชนเขากำลังเจอในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากทั้งปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนสะสมมานาน แล้วก็ปัจจัยภายนอกที่เข้ามาซ้ำเติมอีก ทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่สิ่งที่อาจจะอันตรายที่สุดเลยก็ได้ ก็คือวิกฤตความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อผู้กำหนดนโยบาย แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ถือ การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และก็การแก้ปัญหาที่มันจับต้องได้จริง การที่ภาครัฐยังคงนำเสนอข้อมูลที่ไม่ค่อยสอดคล้องกับประสบการณ์จริงของผู้คนเนี่ย ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยแก้ปัญหานะครับ แต่กลับยิ่งทำลายความไว้วางใจลงไปอีก แล้วก็จะทำให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะยาวมันยิ่งยากขึ้นไปอีก สถานการณ์นี้ผมว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับว่า การบริหารจัดการที่โปร่งใส การยอมรับความจริง แล้วก็การปฏิรูปโครงสร้างอย่างจริงจังเนี่ยคือสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่สุด หากต้องการจะเรียกศรัทธาคืนมา แล้วก็นำพาประเทศก้าวต่อไปข้างหน้าได้
และจากที่เราได้ยินเสียงเรียกร้องจากประชาชนบางส่วนนะคะ ที่ถึงขั้นเสนอให้หันไปใช้เงินบาท มันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อ ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่อาจจะนอกเหนือจากข้อมูลที่เรามีโดยตรงนะคะ แต่ก็น่าคิดมากๆ คือ เมื่อเสียงเรียกร้องให้สละสกุลเงินของตัวเองมันดังขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความพยายามของรัฐที่จะพยุงค่าเงินกีบเอาไว้ สิ่งนี้มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคต ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจนะคะ แต่รวมถึงเอกราชทางการเงิน แล้วก็อาจจะรวมถึงอัตลักษณ์ของชาติลาวในระยะยาวด้วย เป็นคำถามที่หนักอึ้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่าติดตามมากๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมสำรวจประเด็นนี้ด้วยกัน สวัสดีค่ะ